สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ได้เวลา แล้ว กินบ่เป็นยามดอกจ้า อยากนำใดก็ ซวยโลดซวยโลดจ้า จะว่าอันใดเป็นอันใดค่ะ มาค่ะ อันนี้ก็น้ำพริกทูน่า ขออนุญาตใช้มือนะคะ อันนี้ก็น้ำพริกทูน่า อันนี้ก็ สะระแหน่พวกก็เก็บมา อืม เสียงพัดลม ฮ้องกากาเกียกๆอยู่ หาผู้สอนบ่ทันได้ รำคาญแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ รู้จักว่าผักหยังก็จะว่า เป็นออกน้ำหนามแหม มันสิบ่บาดปากข้อยบ่ฮึ ผักหอมห่อบ่ ผู้ใดรู้บอกแหน่เด้อ อื้อหือ เป็นทรงน้ำหนาม ถามผู้ปลูก เพิ่นว่า ผักหอมเปรย์คุณแม่ เพิ่นว่า มาซวยค่ะ เอาเนาะ อื้อหือ มันเป็นหนามพี่น้อง มีน้ำข้อพะนะ หนีเด้อหวัดหนีเด้อ อื้อหือย่านบ่อน ไล่หวัดไล่เสียงแหมก่อน อื้อหือ อืม หอมคัก แนวเก็บมานี่แล้วเนาะมันละหอมแหมอืม อืม อืม ไฟก็พอริบหรี่เนี่ย อืม กินผู้เดียวคือเก่าน่ะค่ะพี่น้อง อืม ใบสะระแหน่ กินเบิดเป็นสวนพุ่นเด้ค่ะสาวรินมัก อันนี้ก็ปลาทูมัน ไข่ต้ม ออกยางมะตูมหน่อยเด้อ ว่าแต่มันสุกกว่านี้มันก็ได้เป็นยางบักตูม ยางบักตูม หวนแล้ว อืม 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 คุยก่อน กินให้อิ่มนอนให้หลับ อืม แหกข้อเนาะมันเป็นหนาม พริกสิบห้าเม็ดหรือสิบหกเม็ดนี่แหละจ้ะคุณผู้ชม อืม ปลาสลิดทอดกรอบ อืม อืม ไข่ต้มยางมะตูมจ้ะ อืม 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 ข้าวปุ้น จาดวัดก่อนมื้อนี้ จาดไปสิบหกเม็ด อืม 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 ปลาทูมัน ปลาทูมัน บ่แม่นปลาทูเผือก บัว พริกนี่ก็ทอดเองนะคะ เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ อืม อืม อืมหอมบักพริก น้ำพริกทูน่า อืม ใช่ ข้าวยำบักตูม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา มีอะไรไหม ไม่มี อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม หูตั้งต้นนั่นอืมหูตั้งแล้วหูตั้งแล้ว อืม หยุม ปลาทูมัน อืม มา บอกพี่เอ๋ย ทอดกรอบๆ บัว อืม กระเทียม นี่หอดกระเทียม เอาเครื่องนึงซะ อืม อืม บอกพริกกับกระเทียมพอกันอยู่ในปาก ตีกันโลดสู อืม ภาชนะบอกแน่เด้อ อืม อืมโป๊ะอืม อืม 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 บอกพริกกับกระเทียม ตีกันอยู่ในปากสัน สวยโลด ตามนั้น อืม ปากบานปงเซิง บ่ยอมก็บ่ยอม อืม พูดน่ะ ปลาทูมันพะน่ะ บักสักคนที่จังทอดน่ะ อืม พ่อใหญ่วะ มันคุยกับใครวะ คุยกับปลาทู อย่าเด้อ เป่าบ่ถือหูบ่ได้เด้ หูตั้งล่ะ อืม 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 ฉันถอดเอง นั่น เอาสิ อืม ข้าวเหนียวไปแล้วซื้อห้าบาท นี่ของจอด ขออีกในแค่สองคำ อืม หน้าแดงหุ่นๆอืม อย่า อย่าเก่ง วัดเอ๋ยอย่าอย่าอย่าปาก อีกคำเดียวคำเดียว ปากบานเพิ่งซึ่ง อืม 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 เงียบเงียบเงียบ อืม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  อืม อย่าปาก ไปคนเด้อค่ะพี่น้อง ลูกชายฉันอาละวาดไปคนเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ